กระหน่ำและตกมากที่สุดของรอบนี้ส่งท้ายประกาศเตือนฝนตกหนักค่ะ คืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่เจอฝนกระหน่ำตกต่อเนื่องทั้งคืน โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ไม่มีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนลมมรสุมมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้และภาคกลางมีฝนลดลงค่ะ โดยในสัปดาห์หน้ากรมอุตุเตือน ลมมรสุมจะกลับมามีกำลังแรงขึ้นอีกครั้ง และอัปเดตพายุลูกล่าสุด ในระยะ สิบ วันนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
และตอนนี้นะครับไปหมดแล้วฮะถังคุถังกระมังซ้อนนะฮะ อยู่ตรงนั้นนะฮะสามใบใบใหญ่ไปแล้วครับ ร้านหมูปงหมูปิ้งไปหมดแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ ในวันที่ หก กันยายนค่ะ สภาพอากาศส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีเมฆ